คุณระดาผมบอกเลยกระจังหน้าแตก ไฟหน้าไม่ต้องพูดถึงคุณระดา
ไม่ผิด
ใจเย็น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 
โอ๊ย รถชนเป็นแผลเลยเนี่ยดูสิรถป้าเป็นไรไหมเนี่ยนี่หนูขับรถภาษาอะไรเนี่ย
ป้านั่นแหละขับรถภาษาอะไรหนูมาทางตรงหนูอยู่ดีๆไฟเลี้ยวป้าก็ไม่เปิด
ถึงไฟเลี้ยวจะป้าจะไม่เปิดเนี่ยปกติขับรถในซอยใครเขาขับเร็วกัน เนี่ยผิดเต็มๆเลยเห็นไหม
ไม่รู้แหละแต่ยังไงป้าก็ต้องรับผิดชอบ
หนูว่าต้องรับผิดชอบรถป้า
ป้านั่นแหละเรียกประกันป้ามาเคลียร์เลยเนี่ยรอยเนี่ยเห็นไหม
ป้าเรียกประกันแน่นอน ป้าไม่ผิดเพราะฉะนั้นป้าจะไม่เคลมให้รถป้ามีความเสียหาย
หนูก็ไม่ผิดป้านั่นแหละผิด
เดี๋ยวประกันเจอกัน ประกันเหรอคะ ค่ะหมายเลขทะเบียน
ฮัลโหลค่ะ
ใช่ค่ะ มาด่วนเลยนะคะจุดเกิดเหตุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะคุณประกันป้าเขาอะอยู่ๆก็โผล่ออกมาค่ะไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดแล้วก็มาชนเลยค่ะ
ป้ายทะเบียน
คุณประกันดูซิเนี่ย
คุณระดาผมบอกเลยกระจังหน้าแตก ไฟหน้าไม่ต้องพูดถึงคุณระดาเปลี่ยนยกแผงแน่นอน
โอ้ยแล้วป้าจะเอารถที่ไหนใช้ล่ะเนี่ยถ้าซ่อมเป็นเดือนป้าไม่มีรถใช้นะทำยังไงล่ะพ่อหนุ่ม
ไม่เป็นไรคุณระดาคุณระดาทำประกันชั้นหนึ่งไว้เนี่ยเดี๋ยวผมเคลมให้ ไม่มีปัญหา
แล้วมี รถใช้ระหว่างซ่อมไหมอ่ะ
โอ้มีแน่นอนครับเป็นรถแคมรี่เลยให้คุณระดาไว้ใช้ก่อน แต่ว่านะ
เดี๋ยวร้อนจริง
ประเมินราคาแล้วเนี่ยสูงแน่นอนนะคุณระดาไม่ธรรมดาเลย
เดี๋ยวอย่างนี้ เสียประวัตินะสิเสียประวัติดีหมดเลยปีหน้าก็ไม่ได้ประวัติดีสิส่วนลดน่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับคุณระดาเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ผมตีราคานะแค่กระจังหน้าอย่างเดียวเนี่ยตีไปเลยประมาณ หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
ใช่ครับ
รับผิดชอบมาเลย
ป้านั่นแหละต้องจ่ายหนูไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดขับรถก็ประมาทอีก
ขับแล้วแล้วยังจะมาว่าคนอื่นอีกใช้ได้ที่ไหนเนี่ย
คุณระดาครับใจเย็นครับใจเย็นค่อยๆคุยกันดีกว่าครับใจเย็นครับเดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่รู้แหละประกันต้องเคลียร์ให้ด้วยแหละไม่งั้นไม่ยอมเด็ดขาดเลยเนี่ย
ได้แล้วคุณระดาได้ครับจัดการให้ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวปีหน้าไม่ต่อประกันนะ
เดี๋ยวผมรีบจัดการให้เลยครับคุณระดา ครับผม
ตกลงป้าจะเอาไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมรถหนูบุบเลยสีก็ถลอกด้วย
แล้วรถฉันไม่เสียหายแล้วไง
เอ๊ะนิดเดียวเองเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ใจเย็นครับใจเย็นก่อนครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หนูผิด
ป้านั่นแหละผิด
หนูเลยผิดหนูเลยผิด
ใจเย็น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 ครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุณดาคุณดา
ตกลงจะเคลมให้ได้หรือยัง
เดี๋ยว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 ผมขอคุยกับประกันฝั่งเขาก่อนเนาะคุณระดา
ใจเย็นนะใจเย็นผมขอคุยกับเขาก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวคุยกัน
ใจเย็นใจเย็นก่อน
เคลมเลย
เร็วๆเลยเนี่ยเนี่ย
ป้าจะไปธุระเห็นไหมเนี่ย
เอาไงอะพี่
โอเคงั้นตามเนื้อผ้าเลยแล้วกัน
โอเค
ครับคุณระดา
จะเซ็นได้ยัง
เดี๋ยวคุณระดาช่วย
คุณคุณจ่าช่วยเซ็นตรงนี้หน่อยครับ
เซ็นช่องนี้หน่อยนะครับ
เซ็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แม่ พี่จ๋
อ่าขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
เอ่อลูกชายเหรอครับ
เอาก็แม่บอกว่าถ้าหนูทำกับข้าวเสร็จอะให้ออกมาเรียก
กลับมาทำไมเนี่ยเสียงานเสียการหมด ก็เคลมไปก็แล้วกันเพราะว่ายังไง
ยังเคลมไม่ได้ครับ น้องพี่ขอดูนามสกุลคู่กรณีหน่อย อ่านามสกุลเดียวกัน
ชัดเลย
เดี๋ยวแต่รถเนี่ยรถ ทำประกันชื่อป้าอันนี้ก็ทำประกันชื่อน้องเขาเนี่ยมันก็ต้องเคลมได้ไม่ใช่ชื่อเดียวกันซะหน่อยเคลมเลย
ใช่นะสิคะทำไมจะเคลมไม่ได้ล่ะ
จะมาเรียกนงเรียกน้องอะไรเจ๊นี่ลูกสาวเจ๊ไม่ใช่เหรอ
ผมขออนุญาตดูตรงรั้วบ้านหน่อยนะครับ
จะดูทำไมรู้ว่าไม่ได้ทำประกันรั้วซะหน่อย
น้อง มาดูรอยที่รั้วกับพี่หน่อย
ควรจะมาดูรถไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่ดูรั้ว
เดี๋ยวประกันจะดูอะไรเนี่ย
เฮ้ย
จากรอยที่อยู่ที่รั้วเนี่ยมันอยู่ตรงกับระดับรถประมาณสูงอยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตร
พอดีเป๊ะเลยครับพี่
พอดีไปเลยพี่คิดว่าน่าจะเป็นจากรอยตรงนี้แหละ ไม่น่าจะใช่กรณีรถชนกัน
แหม ทำตัวเป็นนักสืบจังเลยนะ
นี่ตกลงจะเป็นประกันหรือว่านักสืบคะ
รั้วที่ไหนบ้านไหนไม่มีรอยจะบอกถามหน่อยสิ
เออ
ผมก็ต้องดูตามหน้างานนะครับ
ชัดเลยพี่ แบบเนี้ยหลอกเอาเงินประกันละ
พี่ก็ว่างั้นแหละ เอาไงอะ
ถ้าป้าจะเคลมผมเคลมให้ได้นะครับแต่เดี๋ยวไปคุยกันที่ศาลนะครับ
อะไรกันเนี่ยจะต้องถึงทรงถึงศาลอะไรกันเนี่ย
แม่แม่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจ่ายเองก็ได้แม่ แม่ แม่รถชนรั้ว
ไอ้ก็แม่บอกแล้วว่าเวลา ลากรั้วนี่ให้มันไปสุดสิ แล้วเป็นยังไงเนี่ย
ก็
แล้ว
ถลอกแม่
นี่แล้วรถประกันสามพัดเนี่ยรู้เปล่าว่ามันต้องเป็นรถชนรถชนรั้วแบบนี้มันเคลมไม่ได้ลูก
โอ้ยเราจะทำไงอะแม่แม่ช่วยคิดหน่อย
ก็ทำยังไงล่ะ อ๋อ ขับรถออกไปแล้วตรงมาเดี๋ยวแม่เอารถมาจอดขวาง ไปทำตามที่แม่บอกนั่นแหละไป
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ไม่อยากขึ้นศาลนะ
อ่ะไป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 งั้นกลับกลับกลับแยกย้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปไปไป ขอโทษที่ทำให้เสียเวลา
คุณระดาผมว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ ถ้าเรื่องมันขึ้นทรงขึ้นศาลเนี่ย จากหมื่นห้ามันจะกลายเป็นแสนห้าได้นะคุณระดา
เฮ้ยก็อย่าไปฟ้องสิ
ใช่ใช่แม่ไม่มีอะไรหรอกค่ะกลับได้
เนาะใช่ไหมใช่ไหมไม่มีอะไรละกลับกลับเลยค่ะ
ค่ะค่ะแม่ กลับค่ะ
มันเสียเวลานะครับ แล้วอีกอย่างคือ ก็ไม่ควรจะโกหกกันเนาะ
ก็ทำประกันก็อยากเคลมอะนะ
เข้าใจครับ แต่ก็ไม่ได้อยากให้เรื่องใหญ่นะครับ คุณระดา คุณจ๋า
อืมอืมอืมเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วขอโทษด้วยแล้วกันที่ทำให้เสียเวลาปะปะปะโอปะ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 
ค่ะเชิญค่ะ
ขอโทษนะโอ้
เชิญค่ะเชิญ
อ่าไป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 กลับกลับกลับ
โอ้ปะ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  เออเออบายบาย วันหลังก็ขับรถระวังล่ะ
แม่นั่นแหละ
ขับรถระวังเสียตังค์เนี่ย เอาเงินเดือนไปซ่อมเองเลย
ไม่เอาแม่นั่นแหละช่วยหนูออกเลย
ฉันไม่ยุ่งกับแกแล้วกัน
แม
วุ่นวาย่ โอ้ยบ๊ายบาย
เป็นความผิดที่ก่อเกิดจากตัวเรา อย่าคอยเฝ้าผลักภาระให้ผู้อื่น อย่าได้คิดว่าประกันจะให้คืน เพราะมะรืนความจริงแตกแทบมุดดิน